ข่าวด่วนครับทุกคนปังไม่หยุดแล้วครับสำหรับค่ายเพลงสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดล่าสุดนะครับติดอันดับ100เพลงทั่วโลกครับโอ้โหสุดยอดมากๆต้องบอกได้ว่าวันนี้นะครับหลายคนส่งมาให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสได้ดูกันครับว่าตอนนี้เพลงของน้องเนี่ยติดอันดับนะครับมิวสิกวิดีโอยอดนิยม100อันดับทั่วโลกตอนนี้เพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยอยู่ที่ลำดับที่98ครับปรบมือครับเย้ สุดยอดมากๆครับทุกคนต้องบอกได้ว่าไม่มีใครทำได้ นะครับสำหรับเพลงไทยหรือเพลงหมอลำเราพูดได้เต็มปากเลยว่าเอิ้นฮักนางเอกน้อยเป็นเพลงแรกนะครับที่ติดอันดับของโลกครับทุกคนซึ่งต้องบอกว่าเพลงที่จะติดอันดับของโลกเนี่ยยกตัวอย่างเลยอย่างค่าย vivo เป็นค่ายที่อันดับหนึ่งเลยของทาง โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นของทางฮอลลีวูดหรือว่าอะไรต่างๆหรือว่าบอลิวูดคือส่วนมากนะครับเพลงที่ติดอันดับโลกเนี่ยก็จะเป็นเพลงสากลซะมากกว่าใครจะไปรู้ล่ะว่าเพลงหมอลำและผู้หญิงตัวเล็กๆตัวน้อยๆสาวน้อยมหัศจรรย์อย่างอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะพาเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยติดอันดับเพลงทั่วโลกครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับยกความดีความชอบให้คนเบื้องหลังต่างๆบอสโจทีมถ่ายทำทีมแต่งทั้งหลายครับทุกคนที่ได้ทำเพลงนี้ออกมาให้ชาวโลกได้รับชมกันและอีกหนึ่งอย่างที่อิ่มไม่ชมไม่ได้เลยนั่นก็คือเหล่าบรรดายูทูบเบอร์ ที่ช่วยกัน reaction เพลงน้องครับยกให้เลยตั้งแต่ยูทูบเบอร์สายประเทศไทยเลยนะครับแล้วก็ยูทูบเบอร์สายต่างประเทศทั้งหลายที่ช่วยกันดันช่วยกันแชร์ช่วยกันเชียร์ตอนนี้ทำให้เพลงของน้องเนี่ยมาแรงมากๆต้องบอกว่าตอนนี้ ค่ายเพลงสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเนี่ยคนจับจ้องมากๆครับทุกคนไม่ว่าจะออกเพลงไหนมาครับอย่างเพลงของบอสโจเองเนี่ยคนก็เอาไป reaction หมายถึงว่าคนที่อยู่ต่างประเทศนะครับทุกคนเขาก็ให้ความสนใจครับทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะครับอุ๋งอิ๋งได้มาสร้างสถิติจริงๆเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์เหมือนที่ใครๆได้พูดจริงๆเนาะวันนี้100อันดับครับทุกคนอุ้มอิ่มข่าวกระแสได้ไล่ดูแล้วครับมีหลากหลายประเทศมากๆที่ครอง100อันดับนี้นะครับซึ่งโอ้โหลำดับที่98ถือว่า ไม่ได้เป็นไปได้ง่ายเลยครับทุกคนซึ่งโอ้โหอย่างแบ็คพิงค์อย่างเงี้ยครับทุกคนกว่าเขาจะมาติด100อันดับเพลงฮิตไม่ใช่ธรรมดา นะครับต้องใช้ระยะเวลาหลายวันด้วยกว่าเขาจะโปรโมทกว่าเขาจะโฆษณาให้มันแบบคนได้รับฟังกันทั่วโลกแต่เพลงของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับต้องบอกแบบนี้ครับยกความดีความชอบอีกหนึ่งสิ่งก็คือพลังของ FC แฟนคลับ ที่ช่วยกันดันช่วยกันแชร์ช่วยกันเชียร์จนทำให้เพลงนี้ติดมาแรงตั้งแต่2ชั่วโมงแรกชาวโลกแตกตื่นครับทุกคนไม่แปลกใจเลยเนาะที่ตอนนี้คนกว่ามากกว่าเกือบ100ช่องแล้วที่เอาเพลงนี้ไป react ครับทุกคน นะครับนะโอ้โหซึ่งตอนนี้อันดับหนึ่งนะครับก็ยังเป็นค่ายยักษ์ใหญ่ของ vivo ที่ติด100อันดับทั่วโลกครับอันนี้อุ้มข่าวกระแสขออนุญาตไม่พูดถึง ในเรื่องของชื่อเพลงหรือว่าอะไรต่างๆเนาะให้ทุกคนเข้าไปดูกันเองเพราะว่า เดี๋ยวจะมีลิขสิทธิ์อะไรต่างๆนะครับทุกคนเนาะเพราะว่าตัวช่วงนี้ลิขสิทธิ์แรงมากพูดชื่อเพลงก็โดนตรวจสอบนะครับนะตอนนี้นะให้ทุกคนไปไล่ดูกันเองแต่บอกแค่ว่าเป็นของค่ายยักษ์ใหญ่ของระดับโลก vivo และอุ๋งอิ๋งก็คือ Amazing มากๆ Amazing จริงๆครับทุกคนมหัศจรรย์จริงๆนะครับสำหรับเด็กผู้หญิงคนนี้เนาะแล้วก็คนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อึ้ง ในน้ำเสียงของน้องเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นชาวต่างชาติที่เพิ่งเคยฟังจังหวะเพลงของหมอลำนะครับ โหคนแห่กันมา reaction ไม่ใช่ธรรมดาไม่ใช่แค่ประเทศเดียวนะทั่วโลกกันเลยทีเดียวจนพาเพลงนี้ติดอันดับทั่วโลกกันเลยทีเดียวนะครับขอบคุณ FC แฟนคลับนะที่ตอนนี้ส่งมาให้อุ้มข่าวกระแสครับเรียกได้ว่าหลายช่องทางกันมากๆไม่ว่าจะเป็นทางแฟนเพจทาง Facebook ส่วนตัวนะครับหรือแม้กระทั่ง YouTube Thailand เองทุกคนก็ส่งมาให้ทางแฟนเพจอุ้มข่าวกระแสแล้วก็ YouTube นะมีการแปะลิงก์มาอุ้มก็มีการเข้าไปไล่ดูโอ้โหอุ๋งอิ๋งอยู่ที่อันดับที่ 98 จริงๆแล้วก็คิดว่านะน้องน่าจะไต่อันดับขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับทุกคนคือต้องบอกว่าติดอันดับ100เราก็ไม่ติดติดอันดับ100เราก็ดีใจกับน้องครับทุกคนซึ่งมันเป็นไปได้ยากมากๆที่เพลงหมอลำหรือเพลงไทยเนี่ยจะไปอยู่ อันดับที่100อ่ะทุกคนอันดับที่100ไม่ใช่ธรรมดาเลยโอ้โหอึ้งมากๆนะครับแล้วเชื่อว่าทุกคนในนี้ภูมิใจกับอุ้มอิ้มข่าวกระแสมากๆซึ่งต้องบอกเนาะจากศิลปินรากหญ้าสู่ธิดาลำเพลินดาวรุ่งเหมือนที่ทุกคนพูดจริงๆนะครับและตอนนี้ไม่ใช่รุ่งธรรมดาแล้วรุ่งไประดับโลกแล้วนะครับแล้วก็เชื่อว่าในอนาคตอุ๋งอิงบอสโจเองหรือว่าสมาชิกในสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเองเนี่ยได้ทัวร์ยุโรปแน่นอนทุกคนคิดเหมือนอุ้มข่าวกระแสไหมอาจจะได้ทัวร์แบบว่าไปเป็นคอนเสิร์ตอะไรต่างๆครับทุกคนซึ่งตอนนี้เพลงของอุ๋งอิงไปแบบไปทั่วโลกแล้วนะครับทุกคน นะถือได้ว่าน้องก็คือเป็นมาสร้างซอฟต์พาวเวอร์ให้กับประเทศไทยเลยก็ว่าได้อย่างท่านผู้ว่าชัชชาติบอกเนี่ยขอบคุณอุ๋งอิงที่มาทำให้คนทั่วโลกหรือว่าคนทั่วประเทศไทยมีความสุขนะครับแม้กระทั่งท่านผู้ว่าเองเนาะผู้ว่ากทมที่ท่านบริหารจัดการกรุงเทพมหานครเนี่ยท่านยังได้เอ่ยปากชมน้องนะครับคิดว่าน้องไปได้ไกลกว่านี้แน่นอนใครที่ทราบบ้างว่าน้องอุ๋งอิงเนี่ยจะไปแสดงที่สนามหลวงวันไหนครับใครทราบบ้างคอมเมนต์มาหน่อยนะครับคิดว่าสนามหลวงแตกอีกแน่นอนครับทุกคนนะโอ้โหดีใจกับน้องมากๆแล้วก็วันนี้พี่มิ่มข่าวกระแสนะครับได้รับข่าวสารหลากหลายเรื่องราวครับล่าสุดแม่หมีภูเนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์เช่นเดียวกันครับเกี่ยวกับเรื่องของการแบบว่าน้อง ให้ความสำคัญไหมหรือว่าไม่ให้ความสำคัญอะไรใดต้องบอกว่า เราเห็น มีคนมาคอมเมนต์เนาะว่าหลายช่องก็คือ แม่หมีภูเนี่ยได้ไปในเต็นท์น้องแล้วก็น้องก็คือได้มีการกอดแม่หมีภูหลายครั้งอยู่นะครับเขาก็อาจจะไม่ได้อยากออกสื่อมากนะครับเพราะฉะนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วใครที่อยากทราบความเคลื่อนไหวต่างๆก็ไป เข้าไปที่ช่องแม่หมีภูได้ซึ่งแม่หมีภูก็คือ ตอนนี้นะครับได้กลับมาแล้วเนาะด้านหน้าเวทีก็ได้เจอแบบน้องแล้วนะครับคือข่าวดีหลายเรื่องมากเมื่อวานนี้ไม่ว่าจะเป็นคนญี่ปุ่นที่ไปเจอน้องด้านหน้าเวที แล้วก็ด้านหลังเวที แล้วก็แม่หมีภูเอง แล้วก็เช้านี้เราก็ได้รับข่าวดีครับ ที่เพลงของน้องติด100ของโลกเนาะทุกคน โอ้โห เป็นข่าวดังอีกแน่นอนนะครับ เป็นข่าวดังอีกแน่นอนจริงๆนะครับ ทุกคนปังมากๆนะครับ ดีใจกับน้องเนาะดีใจกับลูกสาวนะแล้วเชื่อว่าไม่รู้อุ๋งอิ๋งรู้หรือยังเรื่องนี้ เรารู้แล้วว่าไม่รู้ว่าน้องจะเข้าใจหรือเปล่านะครับ ทุกคนเนาะไปคือน้องเนี่ยเป็นคนที่แบบซื่อๆจริง ๆ นะ เพลงตัวเองติดในมาแรงเนี่ยน้องยังไม่รู้น้องยังบอกว่าหนูกำลังจะไปงานศรีสะเกษโตโยต้าค่ะ อยู่เลยกำลังแต่งหน้าอยู่เลยนะส่วนคนที่ดีใจก็คือ FC แฟนคลับนะครับ ทุกคนเนาะก็ดีใจนะครับในทุกๆ เรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง ๆ วันนี้ถือได้ว่าน้องประสบความสำเร็จ อีกขั้นแล้วก็ก้าวกระโดดมากๆครับทุกคนสร้างสถิติให้กับคนไทยทำให้คนไทยมีความสุขเนาะขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะครับทำให้พ่อค้าแม่ขายได้ขายของดีมากยิ่งขึ้น ในเทศกาลหมอลำไม่ว่าหมอลำจะไปจัดที่ไหนเนี่ยดีใจกับพ่อค้าแม่ขายเนาะที่โหแฟนคลับ FC ให้การตอบรับครับ มีหลายคนที่พูดกับอุ้มอิ้มข่าวกระแสเหมือนกัน ว่าดีใจที่ขายของได้นะครับ คนก็คือสนใจไปขายของกับหมอลำมากยิ่งขึ้นนะณตอนนี้นะครับไม่ว่าอะไรก็หยิบจับอะไรก็ขายได้ไปหมดนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับอุ๋งอิงพ่อโจเขามีไลฟ์สด6โมงเย็นนะ ที่แฟนเพจของแม่เฟิร์นเนาะแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังก็ใครที่สินค้าหมดแล้ว วันนี้ก็สามารถเข้าไปอุดหนุนได้นะครับ ซึ่งวันนี้น้องเนี่ยก็ไลฟ์ผ่านแฟนเพจแล้วก็แอปพลิเคชัน TikTok ด้วยก็สามารถเข้าไปให้กำลังใจน้องได้ครับวันนี้6โมงเย็นนะปักหมุดรอเลยนะครับทุกคนนะวันนี้ก็มีหลากหลายเรื่องราวนะครับสำหรับคลิปนี้อ่ะแสดงความยินดีกับน้องหน่อยคอมเมนต์มาคนละหนึ่งคอมเมนต์นะครับใครรู้สึกยังไงบ้าง แล้วก็ฝากกดไลค์แชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับ